ก็กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับโค้ด Java นะครับเป็นเกี่ยวกับไฟล์นะครับ โอเค เรามาดูโปรแกรมกันดีกว่า นี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมนะครับ เราเป็นการเขียนไฟล์นะครับ เขียนเขาเรียกว่าอะไร เขียนโค้ด Java ให้คำตรงเนี้ยไปอยู่ในไฟล์ โอเค ประมาณนั้นได้แล้วก็ import ขึ้นมาครับเป็น java to เอ้ย .io เขาเรียกอะไร ดอกจันนะครับ มันก็ทำการเรียกตัวที่เราต้องการมาให้ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดักจับไฟล์เผื่อว่ามันให้มันเพื่อหาไฟล์อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี file writer แล้วก็ใช้เป็น write นะครับ writer new file writer แล้วก็ new นะครับ ตรงนี้ new file ตรงนี้ผมอธิบายตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็คือ เป็นไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราต้องการจะสร้างไฟล์ใหม่ก็ได้ หรือเป็นไฟล์ที่มีอยู่แล้ว เป็นไฟล์ที่มีอยู่แล้ว มันก็จะทำการนำตัวเนี้ย ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวกำหนดไฟล์นะครับว่าเราจะให้ข้อมูลตัวเนี้ยไปอยู่ในไฟล์ตัวนี้นะ ถ้ามันมีไฟล์ตัวนี้อยู่แล้ว มันก็จะทำการเอาตัวเนี้ยไปใส่เลย แต่ถ้ามันไม่มี มันก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาให้ใหม่ โอเค ประมาณนั้น แล้วเราก็ทำการ พอตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกำหนดที่เสร็จแล้ว เราก็ตรงนี้เป็น writer ต่อตอนนี้ก็คือใส่ข้อมูลที่เราต้องการให้มันเข้าไปในไฟล์ของเรานะครับ ผมใช้เป็น hello world แล้วก็เป็นชื่อนะครับ เป็น yami แล้วก็ mume เอ้ย เป็นมังงะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปิด ว่าตัวนี้นะ เราเขียนตรงนี้กำหนดตรงนี้เขียน เขียน เขียน แล้วพอสิ้นสุดปุ๊บ ตรงนี้ก็ทำการปิดนะครับ เป็นโค้ดออกมา พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ทำการตัวนี้มาเป็น import เอ้ย เป็น print นะครับ เป็น print ตัวนี้ก็คือ พอมันเขียนไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็ทำการ print ตัวนี้ออกมาว่าเขียนไฟล์เสร็จแล้วนะ เป็นการบอกเรานะครับ มันก็มีประมาณนี้แหละ ไฟล์มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เพราะมันเป็นหลักสูตรพื้นฐานนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมให้ดูไฟล์ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัว AW ตัวนี้นะ เป็นไฟล์ที่มีอยู่แล้ว ผมจะลองเปิดให้ดูก่อน ตอนนี้ในไฟล์ไม่มีอะไรอยู่เลยนะ เป็นแผ่นเปล่านะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองปุ๊บ ขึ้นมา เขียนเสร็จแล้ว พอเขียนอย่างนี้แล้ว แสดงว่าข้างในจะต้องมีคำว่า hello world Yami แล้วก็มังงะ ใช่ไหมครับ ผมจะลองเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ hello world Yami แล้วก็มังงะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละ สมมุติ อันนี้เป็นไฟล์ AW ผมมีอยู่แล้วใช่ไหมตะกี้ที่ผมไปดู มีไฟล์ตัวนี้อยู่แล้ว สมมุติถ้าผมต้องการ ลองแหละว่า ถ้ามันเป็นไฟล์ที่เราไม่มีไฟล์อยู่แล้วได้ไหม เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่เลย ผมจะตั้งชื่อว่า new แล้วกัน โอเค new นะครับ โอเค เราลองรันดูนะครับ ปุ๊บ มันก็เขียนเสร็จแล้วปุ๊บ เราเข้าไปดูกัน มันก็จะมีคำว่าไฟล์ มันก็จะเป็นไฟล์ตัวใหม่ขึ้นมา เป็นไฟล์ new มีข้อมูลประมาณนี้ ให้เรา นะครับ นี่ก็เป็นการเขียนไฟล์เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถลองไปปรับปรุงใช้กันได้นะครับ ให้มันทำงานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอกราบลาไว้ณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ